One, two, three, come on!
Come on, come on.
สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้าแล้วก็ลูกเพจทุกท่านนะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube เจ้าแม่สายแต่งมิตซูจริงใจจ้า วันนี้นะคะพัดมิตซูจริงใจนะคะ มาอยู่ที่จังหวัดอุดรธานีนะคะ เดี๋ยวเราจะนำรถคันที่พัดรีวิวนี้นะคะ ไปส่งที่จังหวัดหนองคายอำเภอเมืองนะคะ แต่ก่อนจะไปเดี๋ยวจะมารีวิวดูว่าเป็นรถรุ่นอะไรและแต่งจัดหนักจัดเต็มขนาดไหนบอกเลยว่าคันนี้โคตรหล่อนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ ด้านนี้เลยจ้า ตัวนี้นะคะจะเป็น สี่ ประตูเกียร์ธรรมดานะคะ ในรุ่น จี ที นะคะตัวนี้อ่าราคาตัวนี้จะอยู่ที่ แปดแสนแปดหมื่นสามพัน บาทนะคะ เป็นสีดำข้างๆพัดตัวนี้นะคะ แต่ถ้าเป็นสีขาว White Diamond จะเพิ่มมาแค่ หนึ่งหมื่น บาทเท่านั้นนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าจากรุ่น จี ที นะคะ เกียร์ธรรมดานะคะ ตัวนี้จากเดิมๆเขาก็หล่ออยู่แล้วนะคะ ของไททันแต่ว่าเราแต่งจัดหนักจัดเต็มคันนี้แต่งตามใจลูกค้านะคะ ลูกค้าอยากได้เป็นแบบดำเงาทั้งคันอ่ะเราก็จัดเข้าไปเลยจ้า มาที่ด้านหน้าตัวนี้นะคะ ตัวฝากระโปรงตัวนี้นะคะ เราติดตั้งเป็นโลโก้ไททันสปอร์ตเข้าไปนะคะ เมื่อรถเป็นสีดำเราก็ใส่เป็นตัวโลโก้ที่เป็นสีแดงเข้าไปเพื่อให้ตัดกับสีตัวรถดู match และมีมิติมากขึ้นนะคะ มาที่กระจังหน้าตัวนี้ สาม ชิ้นนี้เราใช้วิธีทำสีดำเช่นเดียวกันนะคะ แล้วก็ด้านล่างตัวนี้นะคะ จะเป็นสเกิร์ตนะคะทรง อาร์ บี เอส ตัวนี้เป็นดำเงานะคะ มีหูหลอกสีแดงและมีไฟ แอล อี ดี อ่ามาที่ด้านข้างกันเลยนะคะ ตัวนี้ จะเป็นครอบไฟหน้าแบบดำเงานะคะ แล้วก็ครอบครอบคิ้วตัว ซี ด้านหน้านะคะ แล้วก็เพิ่มความหล่อด้วยตัวครอบไฟตัดหมอกตัวนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูด้านข้างกันเลยทีเดียวนะคะ ด้านข้างตัวนี้นะคะ ลูกค้าก็เน้นดำเงาเช่นเดียวกันใส่เป็นซุ้มล้อแบบดำเงามีหมุดนะคะ แล้วก็มาที่แม็กตัวนี้นะคะ ตัวนี้จะเป็นแม็กวาเปอร์นะคะ ลูกค้าท่านไหนสนใจก็ติดต่อเข้ามาได้แจ้งพัดได้ เรามีแม็กให้เลือกหลายลายมากๆนะคะ แล้วก็ยางตัวนี้จะเป็น Monster เอ ที สาม นะคะ ขอบยางจะอยู่ที่ สองหกห้า หกศูนย์ อาร์ สิบแปด เช่นเดียวกันนะคะ บอกเลยว่าลูกค้าชอบแบบไหนก็จัดแต่งกันได้เลยตามใจลูกค้า มาที่ครอบกระจกมองข้างตัวนี้ก็เป็นดำเงาเช่นเดียวกันนะคะ เราก็มาดูที่ด้านข้างตัวนี้นะคะ บันไดตัวนี้ก็ใช้วิธีทำสีเช่นเดียวกัน ในส่วนของมือเปิดตัวนี้นะคะ ก็ใส่เป็นข้อมือเปิดแบบดำเงา และใส่เป็นเบ้าแบบดำเงาเช่นเดียวกันนะคะ แล้วก็เพิ่มความหล่อด้วยตัวนี้นะคะ กันสาดทั้งสี่ประตูนะคะ อันนี้ลูกค้าไม่เอาราวหลังคานะคะเราก็จัดแต่งตามใจลูกค้า เดี๋ยวพัดจะพาไปดูภายในคร่าวๆของเจ้า จี ที เกียร์ธรรมดานะคะ ตัวนี้ว่ามีออปชันอะไรบ้างคร่าวๆ ตัวนี้จะเป็นเบาะหนังทั้งคันนะคะ ตัวนี้เป็นแอร์แบ็กคู่หน้านะคะอ่าในส่วนของกุญแจจะเป็นกุญแจป้องกันการโจรกรรมหรือ เค โอ เอส เป็นปุ่มกด Push Start นะคะพวงมาลัยตัวนี้จะเป็นแบบ multifunction นะคะ หน้าจอตัวนี้จะเป็นหน้าจอ เจ็ด นิ้วรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto Air เป็น Air Auto นะคะ เดี๋ยวเราจะติดตั้งกล้องวิดีโอบันทึกภาพหน้ารถให้ลูกค้า และเกียร์เป็นเกียร์ธรรมดา หก สปีด บอกเลยว่าคุ้มค่าคุ้มราคาในราคาแค่ แปดแสนกว่าบาทแค่นั้นเอง มาดูในส่วนด้านหลังนะคะ ตัวนี้ลูกค้าอยากได้เป็น sport bar นะคะ เราก็ติดตั้งตัว sport bar ให้ลูกค้าได้เลย ลูกค้า request ได้นะคะ ว่าอยากได้เป็น sport bar หรือว่า roll bar เหล็ก บอกเรามาได้เลย พัดก็แต่งตามใจลูกค้านะคะ ตัวนี้ไม่ได้ติดตั้งตัวสติกเกอร์นะคะ ลูกค้าชอบเป็นแบบนี้นะคะ original แบบนี้สวยงามมากเลยทีเดียวนะคะ หล่อๆกันเลย ในส่วนของด้านหลังตัวนี้นะคะครอบไฟท้ายนะคะ ก็เป็นเซตดำเงาเช่นเดียวกัน แล้วก็ตัวกันชนหลังตัวนี้เราก็ใช้วิธีการทำสีเช่นเดียวกับบันไดและกระจังหน้านะคะ มาในส่วนของครอบมือเปิดตัวนี้นะคะ ก็ใส่เป็นครอบมือเปิดแบบดำเงาเช่นเดียวกันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูต่อไปเลยนะคะ ตัวนี้อ่า เมื่อเป็นเซตดำเงาทั้งคันครอบฝาถังน้ำมันเราก็ติดตั้งเป็นเซตดำเงาเช่นเดียวกันนะคะ เป็นครอบฝาถังแบบดำเงา แต่มีตัวหนังสือไททันเช่นเดียวกัน เดี๋ยวพัดจะพาไปดูรอบๆคันของเจ้าเกียร์ธรรมดารุ่น จี ที ตัวนี้นะคะ ว่าแต่งออกมาเป็นดำเงา Black Edition แล้วหล่อขนาดไหน เดี๋ยวพาไปชมกันจ้า เป็นยังไงกันบ้างคะ บอกเลยว่าคันนี้หล่อมากๆเลยนะคะ จะต้องถูกใจใครหลายๆคนแน่ๆเลย เดี๋ยวเราจะนำรถคันนี้นะคะ ไปส่งที่อำเภอเมืองจังหวัดหนองคายนะคะแล้วเดี๋ยวเราจะมีภาพบรรยากาศส่งมอบให้ด้วยนะคะอ่าแล้วก็ลูกค้านะคะทุกท่านนะคะที่สนใจมิตซูทุกรุ่นไม่ว่าจะเป็นแต่งแบบไหนตามใจขนาดไหนทุกรุ่นของมิตซูเลยนะคะ ติดต่อพัดเข้ามาได้นะคะ เดี๋ยวพัดจะทิ้งลิงก์ไลน์ด้านล่างนี้ไว้ให้เป็นไลน์ส่วนตัวพัดนะคะ กด add เข้ามาได้เลย จะเป็นพัดตอบนะคะ ทุกๆรายละเอียดที่ส่งให้ลูกค้าไม่มีแอดมินนะคะ พัดจะเป็นคนตอบเองหรือว่าลูกค้าอยากสายด่วนสายตรงโทรหาพัดได้เลยนะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สาม หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ สาม เจ็ด แปด สี่ นะคะ เป็นเบอร์ของพัดโดยตรงนะคะ ลูกค้าต่างจังหวัดกรุงเทพปริมณฑลไม่ต้องสนใจไม่ต้องกลัวนะจ๊ะ เรามีบริการส่งฟรีถึงปีหน้ากันเลยทีเดียวนะคะ ส่งให้ถึงหน้าบ้าน Delivery ฟรีนะคะ เน้นย้ำนะคะฟรี และแต่งจัดหนักจัดเต็มแบบนี้นะคะ เราแต่งฟรีทั้งคันนะคะ แล้วไม่พอเรายังมีส่วนลดเน้นๆลูกค้าให้ลูกค้าด้วย พร้อมกับดอกเบี้ยถูกๆนะคะ แบบว่าที่ไหนก็สู้เราไม่ได้แน่นอนนะคะ บอกเลยนะคะ เราก็โชว์รูมของพัดนะคะ เป็นโชว์รูมที่มียอดขาย สี่ ประตูอันดับหนึ่งของประเทศด้วยนะคะ เน้นย้ำนะคะ อันดับหนึ่ง ข้อมูลอ้างอิงนี้นะคะ มาจากของมิตซูมอเตอร์นะคะอ่าโชว์เพราะฉะนั้นลูกค้ามั่นใจได้เลยว่า ซื้อรถกับช่องมิตซูจริงใจ ซื้อรถกับพัดนะคะ ได้รถที่มีคุณภาพพร้อมของแต่งที่ถูกใจลูกค้าแน่นอนนะคะ แล้วก็ลูกค้านะคะที่อยากเข้าไปชมเพจของพัดนะคะ พัดมีเพจอีกเพจหนึ่งชื่อเพจว่ามิตซูจริงใจเจ้าแม่สายแต่งสามารถเข้าไปชมเพจพัดได้ พัดจะมีคลิปที่ที่พัดลง YouTube นะคะ คลิปรีวิวนะคะ รถรุ่นต่างๆ แล้วก็จะมีภาพบรรยากาศการส่งมอบแต่ละจังหวัดแต่ละลูกค้านะคะ แล้วก็มีแคมเปญต่างๆในนั้น ลูกค้าสามารถเข้าไปชมได้เลยนะคะ แล้วก็ลูกค้าที่เข้ามาชมคลิปของพัดแล้วนะคะ เอฟ ซี ทุกท่านลูกค้าทุกท่านนะคะ ที่เข้ามา ชมต่อเนื่องมาแล้ว หรือว่าเพิ่งเข้ามาชมนะคะ รบกวนกดไลค์กดแชร์นะคะ กด Subscribe กดติดตาม YouTube ให้พัดด้วยนะคะ แล้วก็ช่วงนี้นะคะจะเป็นช่วงโควิด ก็พกเจลแอลกอฮอล์ล้างมือบ่อยๆ ใส่แมสใส่หน้ากากกันนะคะะด้วยความห่วงใยจากมิตซูจริงใจนะคะ แล้วก็ขอบคุณทุกๆการติดตามนะคะสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวเราจะนำรถไปจังหวัดหนองคายกันก่อน เดี๋ยวไปเจอกันคลิปหน้า ว่าเราจะมีแต่งจัดเต็มขนาดไหนบอกเลยว่า signature ทุกคัน แล้วเดี๋ยวเรามามีเอ่อเป็นรถรุ่น Passion Red นะคะ หกสิบ ปีของมิตซูเดี๋ยวเราจะมีเซอร์ไพรส์นะคะ แต่งหล่อๆจัดเต็มกันเลย เปิดตัวที่ช่องมิตซูจริงใจนะคะ ลูกค้าอย่าลืมติดตามนะคะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกการติดตามจริงๆค่ะ ขอบคุณค่ะ